ทำไมถึงเลือกอยากจะ
ฝึกโย
โยคะตอนนี้
มันสำคัญกับคนท้องเพราะว่ามันเวลาเรามีท้องอยู่ตรงเนี้ยก็คือมันจะปวดหลัง ทำอะไรก็ลำบากจะก้มหยิบของก็คือลำบาก เราต้องลองท้องเองอาจจะได้รู้
นิดนึงหย่อนศอกงอศอกได้ค่ะค่อยๆเอนลำตัว ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆยาวๆ คอนเน็กร่างกายของเราลมหายใจ โยคะคนท้องอ่ะ นอกเหนือจากช่วยแบบแก้เมื่อยยืดเหยียดอะไรพวกนี้แล้วอะค่ะไปทางด้านขวา หายใจเข้าไปซ้ายไปด้านข้าง 5 ลมหายใจอยู่ตรงนี้ค่ะ 5 ผ่อนคลายปากและใบหน้าไว้ ก็คือช่วยคลายในเรื่องของแบบเนี่ยความเครียด นมัสเตค่ะ ขอบคุณค่ะ